องคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดลพบุรี พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนโรงเรียนโกรกรกฟ้าอำเภอชัยบาดาลและโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชรอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี ในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายวิสิตใจเถิงรองศึกษาธิการภาคหนึ่งนายดุสิตคงคาหลวงศึกษาธิการจังหวัดส่วนราชการนายอำเภอผู้บริหารคณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับ พร้อมนำเสนอผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคการดำเนินการทางการศึกษาและการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ซึ่งการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนในครั้งนี้เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่าย โดยดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาซึ่งเป็นการดำเนินการประสานความร่วมมือระหว่างผู้บริหารสถานศึกษาครูนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนให้เป็นพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและปลูกฝังส่งเสริมสนับสนุนพฤติกรรมที่ดีให้แก่นักเรียนได้อย่างถาวรอีกด้วย สำหรับโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมโครงการกองทุนการศึกษาพื้นที่จังหวัดลพบุรีมีโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษาจำนวนสี่โรงเรียนและเครือข่ายจำนวนสองโรงเรียนครับ